สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำบ้านเจ้าหญิงเปรมซี่เองนะคะ ไปดูกันเลย ตรงแรกนะคะก็จะเป็นโซฟาค่ะ กระจกนะคะ แล้วก็นี่มีหมาด้วยน่ายุ่นน่ารักมากค่ะ ต่อไปก็มาตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ นี่เปิดได้ด้วยสกุชชี่ค่ะสกุชชี่ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น อันนี้เป็นหมา อันนี้เป็นกรอบรูปค่ะ อันนี้ก็ อะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นลูกบอล ต้นไม้ค่ะ แล้วก็กรงนก แล้วก็ต้นไม้อีกสองต้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งนะคะ แต่ถ้าใครขายาวก็เอาขาไว้ตรงนี้ได้ นี่นะคะก็จะเป็นรูปหมาหน้ายนกับหมาน่ารักค่ะ แล้วก็เป็นปุ๋ยนะคะ สองท่านนี้ก็จะเป็น สมุดวางค่ะ แล้วก็ ต้นไม้นะคะ เป็นขวดน้ำค่ะ แล้วก็กล่องสมบัติสองอันนะคะ มาดูนี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ มีเทียน3อัน แล้วก็อันนี้เป็นที่ใส่น้ำหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นต้นไม้ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนที่ทำกินข้าวนะคะ อันนี้เป็นขนมค่ะ อันนี้เป็นสกุชชี่อีกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นกันเลยค่ะ ฝั่งนี้นะก็จะเป็นเหมือน ของรังผึ้งค่ะ แล้วก็มีจานอยู่2ใบ ช้อนกับส้อมเป็นไม้นะคะ อันนี้เป็นสกุชชี่ประดับนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น2จานนะคะ ก็ เป็นเหมือนกันเลย อันนี้ก็สกุชชี่อีกแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเป็นทรายนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องครัวกันเลยค่ะ ห้องครัวกับห้องน้ำอันนี้เป็นประตูปิดนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ มีฝักบัว มีโถส้วมแล้วก็มีอ่างล้างหน้าค่ะ นี่ แล้วก็ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นเหมือนข้างนอกเลยนะคะ แต่มีมีด ค่ะ มีโต๊ะให้นั่งด้วย อันนี้เป็นเกลือค่ะ นี่ อันนี้เป็นที่เวลาจะทำกับข้าวนะคะ อันนี้ไข่ ค่ะ ซิงค์ล้างจานค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันเลยค่ะ ไปเลย ลืมบอกอันนี้เลยนะคะ เป็นขวดค่ะ เป็นเหมือนกรงนกแล้วก็มีต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้ค่ะ แล้วก็ที่รดน้ำต้นไม้มีที่เก็บ เป็น ที่ เขียนค่ะแล้วก็มีชั้นวาง ของเต็มไปหมดเลยนะคะ ขึ้นไปข้างบนกันเลย ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็น ห้องนั่งเล่นค่ะ นี่มีตัวนี้ด้วย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถนะคะ แบบนั่ง มีตุ๊กตาหมีน่ารักด้วยค่ะ ตุ๊กตาหมี กระเป๋า น่ารักอะ เดี๋ยว เจ้าชายเข้าไปในนู้นแล้วค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของ พวกเด็กๆนะคะ เป็นหมวก มีกระเป๋า มีหูฟังค่ะ แล้วก็จะนอนกับผ้าแล้วก็หมอนนะคะ แล้วก็ลูกฟุตบอล นี่นะคะ โต๊ะทำอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้โต๊ะอ่านหนังสือนะคะ หรือทำงาน นี่ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องวางที่วางนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะเปิดได้ด้วย แล้วก็ทุกส่วนค่ะ ไปดูนี่เลยค่ะ มีกระเป๋า มีเสื้อผ้า มีหมวกค่ะ แล้วก็มีผ้าพันคอกับกระจกนะ แล้วก็กระเป๋าเป็นผ้าปูที่นอนนะคะ กับ ผ้าห่มค่ะ เป็นถ้วยกับกาค่ะ แล้วก็สกุชชี่ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันเลย อ่ะ ตรงนี้เป็นนาฬิกานะคะ เป็นกรงนกกรงนกสองอัน แล้วก็เหมือนข้างล่างเลย เป็นที่วางค่ะ เป็นต้นไม้สองต้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเปิดให้ดูเลย เอาดูเสื้อผ้าไม่มีอะไรนะคะ อันนี้มีเลยค่ะ มี ค่ะ